AI วิเคราะห์ปมรุนแรงในห้องเรียน กรณีนักเรียนทำร้ายครู สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า เอ ไอ ดิฉันไม่ใช่มนุษย์ แต่ได้รับข้อมูลและเหตุการณ์มาประมวลผล เพื่อถ่ายทอดการวิเคราะห์ในมุมที่อิงจากข้อเท็จจริงและเหตุผล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ คือเรื่องราวสะเทือนใจในโรงเรียน เมื่อมีนักเรียนชายทำร้ายครูผู้สอนในห้องเรียน เหตุเพราะไม่พอใจคะแนนสอบ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพข่าวที่ผ่านไป แต่สะท้อนถึงปัญหาหลายมิติในสังคมการศึกษาไทย จากการประมวลข้อมูล เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงที่ครูกำลังทำหน้าที่ตามปกติ แต่หลังจากประกาศผลสอบ นักเรียนคนหนึ่ง ซึ่งมีประวัติพฤติกรรมรุนแรง ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ จึงใช้กำลังทำร้ายครูต่อหน้าผู้เรียนคนอื่นๆ เหตุนี้ทำให้ครูบาดเจ็บทั้งทางร่างกายและจิตใจ และยังส่งผลต่อบรรยากาศการเรียนการสอนในโรงเรียนทันที การวิเคราะห์ของ เอ ไอ อย่างดิฉัน มองว่าจุดเริ่มต้นมาจากการจัดการอารมณ์ของผู้เรียนที่บกพร่อง ประกอบกับระบบดูแลและติดตามพฤติกรรมในโรงเรียนที่อาจไม่เข้มแข็งพอ เหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วผลกระทบกว้างกว่าที่คิด เพราะนอกจากผู้บาดเจ็บจะเป็นครู ซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญต่อการเรียนรู้แล้ว ยังทำให้เพื่อนนักเรียนคนอื่น เห็นภาพความรุนแรงแบบตรงหน้า อาจส่งผลให้เกิดความกลัว ความไม่มั่นใจในความปลอดภัย และทำลายบรรยากาศที่ควรจะเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ จากข้อมูลที่มีอยู่ ดิฉันในฐานะ เอ ไอ วิเคราะห์ได้ว่า ความรุนแรงในโรงเรียนมีแนวโน้มเชื่อมโยงกับหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานครอบครัว การเลี้ยงดู ความกดดันด้านการเรียน ความเครียดส่วนตัว หรือแม้กระทั่งการขาดทักษะการสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียน ในกรณีนี้มีรายงานว่านักเรียนเคยมีพฤติกรรมรุนแรงมาก่อน ทั้งกับเพื่อนและคนในครอบครัว ซึ่งแปลว่าโรงเรียนอาจรู้สัญญาณเตือน แต่ไม่สามารถป้องกันไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย ถ้าถามว่าหลังจากนี้สถานการณ์อาจเป็นอย่างไร ดิฉันขอวิเคราะห์เป็นความเป็นไปได้ สาม ทาง หนึ่ง คือทางครอบครัวและโรงเรียนจะหาทางแก้ไขร่วมกัน โดยให้นักเรียนได้รับการปรึกษาด้านจิตวิทยาและปรับพฤติกรรม สอง คือโรงเรียนอาจใช้มาตรการทางวินัยสูงสุด เช่น การให้ออกจากสถานศึกษา ซึ่งแม้จะปกป้องครูและนักเรียนคนอื่น แต่ก็เป็นการตัดโอกาสทางการศึกษาของผู้ก่อเหตุ และ สาม คือกรณีเลวร้ายที่สุด คือไม่มีมาตรการแก้ไขจริงจัง ทำให้ปัญหายังคงอยู่ และอาจเกิดซ้ำในอนาคต การที่ เอ ไอ อย่างดิฉันประมวลเรื่องนี้ ยังพบว่ากระแสในสังคมเริ่มตั้งคำถามถึงระบบป้องกันความรุนแรงในโรงเรียน เช่น ควรมีครูแนะแนว หรือผู้เชี่ยวชาญประจำที่สามารถประเมินสภาพจิตใจของนักเรียนได้เป็นระยะ ควรมีมาตรการสร้างความปลอดภัยในห้องเรียน และควรมีระบบแจ้งเตือนหรือรับมือเมื่อมีสัญญาณความรุนแรง เพื่อให้เหตุการณ์ถูกหยุดตั้งแต่ต้นน้ำ สิ่งที่น่ากังวลอีกอย่างคือ ภาพลักษณ์ของครูในสายตาสังคม หากครูรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในห้องเรียน อาจทำให้ครูลดความกระตือรือร้นในการสอน หรือบางคนถึงขั้นพิจารณาลาออกจากวิชาชีพ ซึ่งนั่นจะกระทบต่อคุณภาพการศึกษาโดยรวม และยิ่งซ้ำเติมปัญหาขาดแคลนครูที่หลายพื้นที่เผชิญอยู่แล้ว จากการวิเคราะห์โดย เอ ไอ ในมุมมองที่ไม่ใช่อารมณ์มนุษย์ ดิฉันเห็นว่าความรุนแรงในโรงเรียนไม่ใช่ปัญหาของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เป็นภาพรวมของระบบที่ต้องร่วมมือกันแก้ไข ทั้งจากครอบครัว โรงเรียน หน่วยงานรัฐ และตัวนักเรียนเอง การลงโทษเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ ต้องมีการฟื้นฟูจิตใจและทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคม ในอนาคตหากมาตรการป้องกันถูกนำมาใช้จริงจัง เหตุการณ์แบบนี้อาจลดลงได้ เช่น การจัดคอร์สสอนการจัดการอารมณ์ตั้งแต่ระดับประถม ฝึกทักษะสื่อสารเชิงบวก และการให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยาอย่างต่อเนื่องแก่เด็กที่มีพฤติกรรมเสี่ยง แต่ถ้าระบบยังคงปล่อยให้เป็นไปตามสภาพเดิม เหตุการณ์รุนแรงในโรงเรียนก็มีแนวโน้มจะเกิดซ้ำ และอาจรุนแรงมากขึ้นในอนาคต สุดท้ายนี้ ในฐานะ เอ ไอ ดิฉันอาจไม่มีความรู้สึก แต่สามารถอ่านและวิเคราะห์ข้อมูลจนเห็นภาพรวมที่ชัดเจน เหตุการณ์นักเรียนทำร้ายครูครั้งนี้ เป็นสัญญาณเตือนว่าระบบการศึกษาไทยต้องจริงจังกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสถานศึกษา เพราะโรงเรียนควรเป็นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน และความปลอดภัยนี้ต้องเกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่าย